สวัสดีค่ะทุกคน มาเจอกับไออีกแล้วนะคะ วันนี้วันหยุดนะคะ วันอังคารนะคะที่ 6 ไอคิดว่าเป็นวันที่ 6 มกราคมนะคะ เป็นหยุดงานกลางสัปดาห์นะคะ ไม่ใช่ว่าไอลาป่วยหรืออะไรนะคะ เพราะจริงๆแล้วไอกลับไปทำงานวันอาทิตย์ค่ะ แล้วก็วันจันทร์นะคะ 2 วัน แล้วก็วันอังคารหยุดนะคะ พรุ่งนี้พุธก็หยุดอีก แล้วเดี๋ยวไอก็กลับไปทำงานพฤหัสศุกร์อย่างเงี้ยค่ะ เนาะ วันนี้ไม่มีอะไรพิเศษ อยากจะมาอัปเดตอาการที่ไอเจ็บตรงใต้ชายโครงข้างซ้ายนะคะ ก็ไอหยุดอยู่บ้านตั้งแต่อังคารที่แล้วเนาะ อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์ ไอหยุดอยู่บ้าน 5 วันนะคะ แต่ถามว่าไอได้รับอาการเจ็บตรงใต้ชายโครงข้างซ้ายวันไหนก็คือวันอาทิตย์นะคะ วันอาทิตย์ไอเจ็บใช่ไหมคะ แต่ไออะไม่รู้ว่าตัวเองเป็นอะไร แต่ก็รู้ว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไรนะคะ สาเหตุตอนที่มันเกิดนะคะ เกิดจากตอนที่ไอนั่งห้องน้ำแล้วก็ไอในเวลาเดียวกันนะคะ แต่ไอไม่รู้ว่ามันเป็นผลของการไอตัวนั้นมันเป็นอะไรนะคะ เพราะฉะนั้นไอก็คิดว่าโอเค เดี๋ยวอาการเจ็บมันจะหายไปวันจันทร์ไอก็เลยไปทำงานตามปกตินะคะ วันจันทร์ที่แล้วไอทำงานตามปกติ แต่ว่าทำงานด้วยอาการที่แบบเจ็บนะคะ เวลาเคลื่อนไหวร่างกายหรือออกแรงนะคะ จะยกจะเข็นอะไรอย่างเงี้ยมันก็เจ็บนะคะทุกคน แต่ทำงานไปทั้งวันด้วยสปิริตจริงๆนะคะ แต่ก็บอกทุกคนว่าเจ็บนะคะ วันอังคารไอก็โทรไปคุยไปปรึกษากับพยาบาลที่อนามัยนะคะ ตอนบ่ายของวันอังคารไอก็ไปที่อนามัยนะคะ ไปตรวจเช็คความดันตามปกตินะคะ ที่คุณหมอเขาทำการ control อยู่ เพราะว่าก่อนหน้านี้ไอมีความดันเลือดสูงนะคะ นิดหน่อยสูงนิดหน่อยนะคะ คุณหมอเขาก็เลยอยากจะ make sure ว่าโอเค ความดันไอมันอยู่แบบไหนอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นไอก็เลยต้องไปวัดความดันทั้งหมดประมาณ 3 ครั้งนะคะ แล้ววันอังคารที่ไอไปนะเป็นครั้งสุดท้ายและพยาบาลนะคะเขาก็ได้ประเมินอาการของไอนะคะ จากอาการที่ไอเจ็บชายโครงไอก็เล่าให้เขาฟัง แล้วเขาก็เป็นพยาบาลคนเดียวกันที่รับโทรศัพท์ไอในช่วงเช้าของวันอังคารนะคะเขาก็เลยบอกว่าอาการของไออ่ะมันสามารถที่จะหายเองได้นะคะ แล้วมันเกิดอาการบาดเจ็บจากการไอแบบนี้นะคะ คือทำให้กระดูกซี่โครงเขาใช้คำว่า spricka ก็คือร้าวนะคะ ซึ่งไอไม่รู้หรอกว่ามันร้าวจริงหรือไม่ร้าวจริง แต่เขาประเมินว่าประมาณนั้น โดยที่เขาไม่ได้ส่งไอไปเอ็กซเรย์หรือยื่น remiss อะไร เนื่องจากว่าเขาประเมินว่าอาการของไอมันไม่หนักทุกคน เพราะไอหายใจได้ ไอเดินได้ ไอทานข้าวได้นะคะ ไอยังใช้ชีวิตตามปกติเพียงแต่มันเจ็บแค่นั้นเอง เขาก็เลยประเมินว่าอาการไม่รุนแรงนะคะ จากความเข้าใจนะ แล้วเขาก็บอกให้ไอเนี้ยทานยาแก้ปวดนะคะ ยาพาราเซตามอลซึ่งเขาก็ recommend ว่าให้ไอทานอัลวิโดนนะคะก็คือเป็นพาราเซตามอล500 มิลลิกรัมนะคะที่เขามีขายตามร้านขายยาในสวีเดนนะคะ แต่ว่าพอดีไอได้รับคำแนะนำจากคุณหมอกระติกนะคะคุณหมอกระติกเนี่ย เป็นคุณหมอที่ จบคณะแพทยศาสตร์จากมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะซึ่งไอได้รู้จักคุณหมอกระติกจากใต้คลิปนี้นะคะคุณหมอกระติกคอมเมนต์เข้ามาคุณหมอกระติกก็บอกว่าให้ไอ ทานยาในกลุ่มของยาแก้ปวดแก้อักเสบนะคะซึ่งคุณหมอเขาก็เขียนเป็นตัวย่อมานะคะถ้าไอจำไม่ผิดน่าจะเป็น NSAIDs ในกลุ่ม NSAIDs อะไรเงี้ยค่ะทุกคนไอก็เลยไป search หาข้อมูลในส่วนของสวีเดนนะคะว่ายาที่อยู่ในกลุ่มของ NSAIDs เนี่ยมันเป็นยาอะไรบ้างนะคะซึ่งมันก็จะมี list ขึ้นมานะคะไอก็เลยไปซื้อยาแก้ปวดตัวนั้นมานะคะซึ่งมันเป็น อีโพรบูไอจำไม่ได้ละแต่เอาเป็นว่าอยู่ในกลุ่มนั้นนะคะก็ไอก็ทานยาแก้ปวดตัวนั้นร่วมด้วยนะคะกับ ยาแก้ไอด้วยนะคะซึ่งจริงๆแล้วช่วงที่ไอ เกิดอาการบาดเจ็บตรงใต้ชายโครงนะอาการไอของไอมันเริ่มลดลงแล้วแหละแต่มันจะไอเป็นบางครั้งแค่นั้นเองทุกคนแล้วมันโชคร้ายไงคือมันไปไอตอนที่เรานั่งส้วมนะทุกคนนะโอเคแล้วทีนี้ไอก็หยุดอยู่บ้านอังคารพุธพฤหัสอาการไอของไอนะเริ่มหยุดตั้งแต่วันพุธนะคะ คืนพุธคืนพฤหัสคืนศุกร์ ไอไม่ไอเลยตอนคืนนอนแบบนอนนิ่งสบายๆนะคะ อาการไอก็ไม่มีมันอาจจะเป็นช่วงท้ายๆแล้วเพราะไอมาตลอดเดือนมกราคมหลังจากที่ไอเป็นไข้หวัดมาใช่ไหมคะอาการไอมันมีผล อาการไอเนี่ยมันเกิดหลังจากอาการเป็นหวัดโอเคเพราะฉะนั้นอาการไอเนี่ยมันต่อเนื่องมาจากการเป็นหวัดว่างั้นเถอะ ทีนี้ในช่วงที่ไอหยุดไอเนี่ยไอคิดว่าประเมินว่ามันไม่ใช่ว่าจากการที่ไอทานยาแก้ไอหรอกนะแต่อาจจะมีผลบ้างเล็กน้อยแต่ก็คือว่ามันไอมาเดือนหนึ่งแล้วมันเป็นช่วงที่ อาการของโรคเนี่ยมันจะกำลังจะหายไปแล้วแหละนะคะแล้วยาแก้ไอมันก็อาจจะมีผลช่วยด้วยส่วนหนึ่งนะคะ แต่ว่าในระหว่างที่ไอหยุดอยู่บ้านอ่ะพี่ขุนก็เลยได้ไปคุยกับคุณหมอฝังเข็มนะคะเป็นคนจีนนะคะหมอจีนที่อยู่ที่สวีเดนมาร่วม30ปีนะคะแล้วท่านก็มีคลินิกฝังเข็มด้วยนะคะในโกเทนเบิร์กนะคะ คุณหมอเลนะคะก็เลยบอกว่า ไม่ให้ทานยาแก้ไอ ของที่เป็นยาแผนปัจจุบันแล้วนะเลิกเลิกเลิก <laughs> ซึ่งจริงๆอ่ะไอก็ทานมาตลอดนะคะทุกคนไอทานยาแก้ไอมาร่วม2อาทิตย์เลยช่วงที่ไอหนักๆแล้วณวันที่พี่ขุนไปคุยกับหมอเลอ่ะอาการไอมันกำลังจะหายแล้วนะคะมันเริ่มแบบน้อยลงหมอเลก็โทรมานะคะวันนั้นพี่ขุนก็อยู่ที่คลินิกด้วยนะคะ แล้วก็ให้พี่ขุนโทรมานั่นแหละแล้วก็ให้หมอเลคุยกับไอหมอก็ถามว่าไอแบบแห้งหรือไอมีเสมหะไอก็บอกว่า ไอมีเสมหะแต่เป็นเสมหะที่ไม่ได้แตกพุ่งไม่ได้เป็นเสมหะที่แบบเยอะๆแต่เสมหะมันจะมีแบบอยู่ลึกๆนะคะอยู่ตรงช่องอก มันจะรู้สึกได้เลยว่าเสมหะ มันถูกขับออกมายากนะคะ คุณหมอเขาก็เลยโอเคฉันรู้แล้ว <laughs> ก็เลยได้ยาตัวนี้มาค่ะทุกคน เป็นถ้าไออ่านผิดไอก็ต้องขออภัยนะคะ ภาษาจีนเนาะเอียเชงทัง เอียเชงทังวันอะไรเนี่ยนะคะทุกคนเนี่ย ยานี้มันเป็นคล้ายๆยาลูกกลอนค่ะ แต่มันเป็นยาสมุนที่ทำจากเป็นยาสมุนไพรที่ทำจากสมุนไพรจีนนะคะ ที่นำเข้าจากเนเธอร์แลนด์แต่ผลิตที่จีนนะคะ คือในโซนยุโรปเนี่ย เกี่ยวกับอาหารและยามันจะค่อนข้างยากมากนะคะ อะไรที่เกี่ยวกับยายิ่งยากไปใหญ่นะคะ เพราะฉะนั้นกว่าจะมีใบรับรองกว่าจะได้ใบอนุญาตในการที่จะเอามาขายในยุโรปเนี่ยมันยากมากนะคะ เพราะฉะนั้นยาตัวนี้ถูก มาตรฐานของยุโรปรับรองแล้วนะคะ แต่ว่าคนที่เป็นบริษัทนำเข้าเนี่ยเขาอยู่ที่เนเธอร์แลนด์หมอเลเขาก็สั่งจากเนเธอร์แลนด์ค่ะทุกคน นะคะ ซึ่งยาตัวนี้มันก็จะเป็นคล้ายๆยาลูกกลอนบ้านเรานะคะ แต่เป็นยาลูกกลอนที่ถูกต้อง นะคะ ไม่ได้เป็นแบบ ทั่วๆไปนะคะ เม็ดมันก็จะเล็กประมาณนี้นะคะทุกคน ก็หมอก็แนะนำให้ทาน 6-7 เม็ดต่อครั้งด้วยน้ำอุ่นนะคะ น้ำร้อนน้ำอุ่นนะคะ2 4 6ก็ไม่ได้ซีเรียสว่า6หรือ7นะคะ ส่วนใหญ่ก็จะทาน ครั้งละ6เม็ดนะคะ เช้าและเย็นนะคะ ไอทานยานี้มา 3 วัน 4 วันแล้วค่ะทุกคน ถึงจะตอนนี้จะหยุดไอแล้วก็ตามแต่ว่าไอก็ยังต้องทานยาตัวนี้ต่อเนื่องไปอีกสักประมาณอาทิตย์หนึ่งนะคะ เพราะว่า เพื่อเป็นการขับเสมหะที่อยู่ข้างในนะคะ ทุกคน นั่นแหละ ก็เลย <laughs> อยากจะอัปเดตให้ทุกคนนะคะว่า โอเค ยาแก้ไอก็ได้เป็นสมุนไพรมาแล้วนะคะ เพราะนั้นยาไบโซวอนนะคะที่ซื้อจากร้านขายยาก็หยุดไปแล้วนะคะ ส่วนยาแก้ปวดที่ปวดใต้ชายโครงไอหยุดทานไป2วันแล้วนะคะ ก็คือไอทานแค่ช่วงอังคารพุธพฤหัสเนี้ยค่ะทุกคน อังคารพุธพฤหัส วันศุกร์น่าจะวันศุกร์ไอยังทานอยู่ทุกคน วันศุกร์ยังทานอยู่ ทีนี้วันเสาร์ไอหยุดนะคะ วันอาทิตย์หยุด วันจันทร์หยุดไอหยุดยามา3วันทุกคนไอหยุดยามา3วันนะคะ แล้ววันนี้วันอังคารที่ไอถ่ายคลิปไอก็ไม่ได้ทานแล้ว แต่ถามว่าอาการเจ็บ ยังมีอยู่ไหม อาการเจ็บคือน้อยลงมากๆนะคะ จะเจ็บก็ต่อเมื่อ เวลาที่ไอ อาจจะแบบ ใช้แรงในการเขาเรียกอะไรอะอย่างสมมติไม่มีรถเข็นของลูกค้าอย่างเงี้ยค่ะรถเข็นที่เข็นพวกเฟอร์นิเจอร์ใช่ไหมคะ ถ้าไอไปยืนอยู่ตรงจุดที่เป็น transport อะไรเงี้ย ไอต้องเอารถเข็นที่มีสินค้าอยู่อะค่ะ เข็นเข้าไปข้างในในส่วนที่เรา จะทำเอกสารอะไรเกี่ยวกับ transport ให้เขาอย่างเงี้ยค่ะทุกคน มันก็จะรู้สึกนะคะ แต่ว่าการช่วยก็คือไอจะต้องเกร็งนะคะ ทุกคนคือเกร็ง เกร็ง เกร็งหน้าท้องค่ะตรงนี้ เกร็งไว้หมดเลยเพื่อที่มันจะได้ไม่มีการมากระทบตรงนี้มากนักนะคะ ตอนนี้เท่าที่ไอกดดูนะคะ จากเมื่อก่อนตอนแรกที่มันเจ็บตลอดแนวใช่ไหมทุกคน ตรงนี้ไม่เจ็บแล้วนะคะ ไม่เจ็บ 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 ตรงนี้ยังมีเหลืออีกนิดนึงค่ะ ตรงนี้ตรงปลายตรงนี้นะยังมีอีกนิดนึงค่ะ ยังรู้สึกหน่อยๆอ่ะทุกคน แต่ว่าที่มันรู้สึกเจ็บเวลาที่ไอเคลื่อนไหวหรือเกร็งก็คืออยู่ข้างในค่ะไอก็คิด ตามที่ไอประเมินตัวเองหรือวิเคราะห์ตัวเองอะไอมีความรู้สึกว่า ซี่โครงของไออะมันอาจจะไม่ได้ร้าวเหมือนที่คุณหมอบอกแต่ มันอาจจะ ตอนไอพอดีอะทุกคน นะคะไอไม่รู้นะว่าตอนที่เรานั่งอยู่แล้วเราไอนะคะ มันเกิดอาการยังไงไอคิดว่ามันกระแทกอวัยวะภายในส่วนนั้นค่ะทุกคนซึ่งไอไม่รู้ว่ามันคืออะไรตรงนี้นะคะ แต่มันดีขึ้นมากๆเลยดีขึ้นมากๆแล้วก็ไอต้องขอขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ คุณหมอกติกนะคะคุณหมอกติกนี่บอกว่าเป็นเรียนรุ่นเดียวกันกับไอนะแต่เขาเรียนแพทย์ใช่ไหมคุณหมอจบทีหลังเพราะคุณหมอเรียน7 ปีเนาะแต่ของไอเรียน4 ปีใช่ไหมไอก็จบก่อนคุณหมอเนี่ยนะคะถึงจะเป็นรุ่นเดียวกันแต่ก็ต้องยกมือไหว้เพราะว่าคุณหมอเขาให้คำแนะนำมาว่าช่วงที่ไอเจ็บเนาะเวลาไอไอนะคะ ให้ไอใช้มือนะคะกดไปตรงจุดที่ไอเจ็บเพื่อที่จะลดการกระเพื่อมลดการกระแทกนะคะ ไอก็ใช้เทคนิคของหมอกติกนะคะไอก็กดตรงนี้ไว้นะคะเวลาไอเกร็งหน้าท้องแล้วก็กดตรงนี้ไว้ด้วยทุกคนคือมันช่วยได้เยอะจริงๆนะคะแล้ววันนี้ไอก็ รู้สึกว่าตัวเองกระปี้กระเป๋าขึ้นเยอะนะคะแล้วก็เทคนิคของไออีกอย่างหนึ่งนะคะเวลาไอตื่นนอนไอจะยืดค่ะพยายามยืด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 แบบยืดแขนขึ้นมาข้างบนนะคะ ยืดขึ้นมาแล้วก็ยืดตรงพุงค่ะทุกคน แบบ เขาเรียกว่า stretching ออกมาไอไม่รู้ว่าเป็นวิธีการที่ถูกไหมแต่ไอรู้สึกว่ามันผ่อนคลายแล้วมันสบายมากค่ะยืดอย่างนี้ค่ะ ยืดขึ้นนะคะยืดแบบยืดท้องขึ้นนะคะแล้วไอก็พยายามนั่งตัวตรงๆนะคะแบบไม่นั่งตัวห่อตัวงอเพื่อที่จะทำให้กระดูกซี่โครงมันไปกระแทกอะไรอีกเงี้ยค่ะทุกคนก็ต้องระมัดระวังช่วงนี้แบบเวลานั่งก็ต้องนั่งตัวตรงๆแล้วก็พยายามที่จะ stretching นะคะทุกคน stretch ออกไปอย่างนี้ค่ะก็ไม่รู้ว่ามันเป็นวิธีการที่ถูกไหมแต่มันรู้สึก มันผ่อนคลายค่ะทุกคนผ่อนคลายมาก โอเคเดี๋ยวไอจะลอง ไอไม่ได้ลองนะไอจะทาน ให้ทุกคนดูเลยไอชอบใส่เข้าไปที 6-7 เม็ดเลยค่ะในปากไอนี่แหละเดี๋ยวนะ นี่เม็ดประมาณนี้นะทุกคนนะ แหมกำยาไว้จนยาเค็มเลยมือเค็ม น้ำร้อน ช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมานี้เจ็บลิ้นมากเลยเพราะว่าดื่มแต่น้ำร้อนไงทุกคนแล้วบางทีน้ำร้อนมันร้อนไปหน่อยพอร้อนไปหน่อยเนาะเราดื่มเข้าไปมัน การที่ดื่มร้อนเกินไปก็ไม่ดีทุกคนเพราะว่ามันไปทำให้เนื้อเยื่อ ตรงลำคอแล้วก็ตรงลิ้นอะไรอย่างเงี้ยลิ้นมันจะอ่อนใช่ไหมทุกคนเนื้อเยื่อต่างๆในช่องปากมันอ่อนมันทีนี้มันโดนความร้อนน่ะ มันก็จะทำให้เกิดการระคายเคืองบาดเจ็บข้างใน <laughs> มันก็ไม่ดีเหมือนกันนะแต่ว่าก็ทำไปแล้วอย่างเงี้ย ตอนนี้ก็ ยังไม่กล้าที่จะดื่มน้ำเย็นเต็มที่นะคะทุกคนก็เวลาไปทำงานอะหลังทานอาหารใช่ไหมคะเราไปเบรกทานอาหารเนี่ยก็จะใช้น้ำร้อนนะคะครึ่งแก้วแล้วก็ผสมกับน้ำเย็นที่เปิดจากมันจะ เป็นบาร์น้ำดื่มเนาะทุกคนก็ไปกดกดกดเงี้ยน้ำที่เราไปกดอ่ะมันก็จะเย็นเพราะมันออกมาจากเครื่องไงก็เอาน้ำร้อนนะผสมมันก็จะเป็นน้ำในอุณหภูมิที่แบบอุ่นพอดีพอดีทานหลังอาหารอย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึกดีนะคะตอนนี้ไอยังไม่กล้าที่จะทานพวก น้ำเย็นจัดเลยนะคะน้ำที่เปิดจากก๊อกที่บ้านมันก็จะค่อนข้างที่จะเย็นนะคะแต่ก็จะทิ้งมันไว้หน่อยนึงหรือไม่งั้นก็ผสมน้ำร้อนนิดนึงอะไรเงี้ยค่ะแต่บางทีมีความรู้สึกแบบคิดถึงน้ำเย็นมากๆเลยคิดถึงน้ำแข็งมากก็จะมีบ้างแบบ มันหลุดนะคะอย่างเมื่อวันก่อนนี้กลับมาจากทำงานใช่ไหมคะแบบ เวลาออกมาจากที่ทำงานมันจะร้อนทุกคนเพราะอยู่ในที่ทำงานตลอดวันนะเราก็ทำงานแล้วก็เคลื่อนไหวร่างกายอะไรเงี้ยค่ะ แล้ววันอาทิตย์ที่ไอไปทำงานวันแรกอะคนก็เยอะด้วยในห้างนะคะทุกคน แล้วไอก็ใส่เสื้อแบบเป็นเสื้อที่อยู่ข้างในเสื้อเชิ้ตอีกทีนึงมันจะเป็นทำให้ความอบอุ่นเยอะมากแล้วก็ใส่เสื้อกั๊กไปที่ทำงานอีกฮะมันก็อุ่นอะกลับมาถึงบ้านคือตัวไอมันร้อนใช่ไหมก็เลยอยากจะดื่มน้ำเย็นนะคะไอเปิดน้ำจากก๊อกเย็นๆแล้วก็ดื่มไปแก้วนึงนะแต่ก็รู้สึกผิดนะคะพอก่อนจะนอนก็เลยไปต้มน้ำมาดื่มอีกนะคะก่อนนอนอะไรเงี้ยทุกคนแบบนั่นแหละ บางทีก็เหมือนทำร้ายตัวเองเหมือนกันนะดื่มน้ำเย็นอะไรเงี้ยแต่ก็คือเอาเป็นว่าไอ้ยังไม่ได้ดื่มน้ำเย็นที่แบบว่าเอาน้ำไปแช่ในตู้เย็นแล้วก็มาดื่มเงี้ยไอ้ไม่ได้ดื่มนะคะทุกคน ไอ้ก็ยังระมัดระวังอยู่แต่ว่าตอนนี้ก็คือว่าไอ้ไม่อยากให้มันกลับไปไออีกใช่ไหมไอ้ก็เลยพยายามดื่มน้ำอุ่นไปเรื่อยๆแต่ว่าสิ่งที่ไอ้เริ่มแล้วก็คือ เริ่มทานเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาทุกคนไอไปทำงานวันแรกทีนี้เขาก็เสิร์ฟขนมที่ชื่อว่าเส้มละนะคะเขามีให้พนักงานไอก็แบบอุ้ยอดใจไม่ไหวจริงๆไอก็เลยหยิบมานะคะแล้วก็เอาน้ำร้อนมาด้วยทุกคนเอาชามาด้วยอะไรเงี้ยคือทานขนมไปนะคะขนมเส้มละนะมันจะมีครีมค่ะทุกคนมีวิปปิ้งครีมอยู่ข้างบนด้วยอย่างเงี้ยแล้วก็จะมี เขาเรียกอะไรนะแอลมอนด์เป็นแอลมอนด์ครีมอยู่ข้างในด้วยนิดหน่อยนะคะทุกคน มันก็จะเป็นตัวหนึ่งที่อาจจะทำให้เกิดอาการ ระคายคอหรือไอได้อย่างเงี้ยแต่ก็ผ่านไปด้วยดีค่ะเพราะว่าไอก็ดื่มชาตามนะคะแล้วหลังจากนั้นกลับมาตอนเย็นๆของวันอาทิตย์ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะคะคือไม่ไอสรุปแล้วไอคิดว่าอาการไอของไอน่าจะ หายไปอย่างถาวรแล้วหลังจากที่ไอมาเป็นระยะเวลา1เดือนเต็มนะคะแต่เราก็ยังต้องทานสมุนไพรอยู่นะคะ อือฮึ แล้วก็ตอนนี้ไอจะพยายามไม่ทานอาหารที่เป็นอาหารทอดนะคะ ถ้าใครที่ตามไอมานานน่ะจะรู้ว่า ไออ่ะมีเหมือนเป็นภูมิแพ้อาหารทอดนะคะ ถ้าไออยากจะไออยากจะป่วยนะคะ ต้องทานไก่ทอด ไม่ต้องบอกว่ายี่ห้อไหน แต่เป็นไก่ที่ทอดด้วยน้ำมันเนี่ยค่ะ ลองทานไก่ทอดติดต่อกันสัก2 วัน ผ่านไปสักไม่กี่วันก็จะเริ่มไอระคายคอ ผ่านไป <laughs> ถ้าอาการไอระคายคอนั้นไม่หาย ผ่านไปอีกเป็นอาทิตย์2 อาทิตย์ก็อาจจะเริ่มเป็นไข้ไม่สบายตามมา อันนี้ลองทำหลายครั้งก็จะรู้สึกว่าเป็นเหมือนกันทุกครั้งนะคะ แต่รอบนี้ที่ว่า ป่วย แล้วก็ไอต่อเนื่องเนี่ย อยากจะบอกว่าช่วง ไอจำไม่ได้ว่าช่วงวันไหนไม่รู้ไอให้พี่ขุนพาไปซื้อไก่ KFC แต่อันนั้นน่าจะเป็นเดือนธันวาทุกคน ประมาณปลายเดือนธันวาเลิกงานวันหนึ่งอยากกินไก่ KFC มาก ก็เลยไปซื้อไก่ KFC มากิน ซื้อมาแบบ1 bucket เลยนะคะ แล้วทานไปอยู่เย็นวันนั้นนะคะ ไก่มันก็เยอะมันก็เหลือเพราะพี่ขุนเขาเป็นคนที่ไม่ชอบทานอาหารที่เป็นของทอด เขาก็ไม่ทานกับไอ วันรุ่งขึ้น ไอก็เลยเอาไก่นั้นอะไปแช่ตู้เย็น พอวันถัดไปไอก็ว่าเออไม่มีใครกินไก่เลย ไอก็เลยเอาไก่อะเข้าไปอบในตู้อบนะคะ ให้มันร้อนนะคะ แล้วก็เพื่อให้มันรีดน้ำมันออกนะคะ ไอก็เทเอาน้ำมันออกซับเอาน้ำมันออกแล้วก็เอาไก่นั้นมาทาน ก็ทานจนไก่หมด ก็ใช้เวลาอยู่หลายวันกว่าไก่ไอ้ bucket นั้นจะหมดทุกคน ก็ผ่านไปจนถึงช่วงปีใหม่ไอก็เริ่มเป็นหวัดเนาะเป็นหวัด ไอก็คิดว่าน่าจะมาจากการกินไก่นั่นแหละ เออ นะคะ ก็เป็นไข้หวัดอยู่เกือบเกือบอาทิตย์หนึ่งหลังจากเป็นไข้หวัดเสร็จไอก็หายไปแล้วนะคะ ตอนเป็นหวัดก็เป็นไอนิดหน่อย กลับไปทำงานได้อาทิตย์หนึ่งเริ่มไอนะคะ เริ่มไอ ก็เลยไม่รู้ว่าสาเหตุที่ไอเนี่ยมันเกิดมาจากการกินไก่ช่วงก่อนปีใหม่หรือเปล่า หรือมันอาจจะไม่เกี่ยวก็ได้นะคะ แต่จากข้อสังเกตของไอ กินไก่ทอดทีไรก็มักจะป่วย หลังจากนั้นอาจจะทิ้งระยะเวลา2หรือ3อาทิตย์ก็จะกลับมาป่วยอีกเงี้ยค่ะ ก็เลยคิดว่า มันอาจจะมีผลแล้วแหละ คือไอจะทานของ ทอดไม่ได้ทุกคน <laughs> ทานได้แหละ ทานได้ ทานแล้วไม่ตายหรอก แต่ว่าทานแล้วก็ ส่วนใหญ่มักจะป่วย <laughs> ก็เลยว่า จะลองอีกดีไหมอะไรอย่างเงี้ย เออ ก็ไม่กล้านะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าลองก็จะไม่บอกทุกคนแล้วนะ คือถ้าลองกินไก่ทอดแล้วป่วยอีกอ่ะ ก็จะไม่บอกทุกคนหรอกว่ากินไก่ทอด <laughs> กลัวทุกคนจะมาว่าสมน้ำหน้าบอกแล้วเลยตัวเองก็รู้อยู่ว่า กินไก่ทอดหรือว่ากินของทอดแล้วมันจะเป็นอย่างเงี้ยก็ยังไปกินอะไรอย่างเงี้ยทุกคน เออ ไม่อยากให้ทุกคนสมน้ำหน้านะคะ ก็ประมาณนี้ที่จะมาอัปเดตนะคะ วันนี้ตอนนี้ก็เที่ยงกว่าแล้วนะคะไอยังไม่รู้ว่าจะทานอาหารเที่ยงทานอะไรนะคะ แต่ว่า พี่ขุนชวนนะคะ ไปทานข้าวที่ร้านบุฟเฟ่คนไทยเนี่ยค่ะ ตรงเนี่ยใกล้ๆบ้านนี่แหละประมาณ2กิโลนะคะ ขับรถไป นะคะ จะไปทานข้าวที่ร้านหมูหวานนะคะ ทุกคนก็เลยมีเวลาก่อนจะออกไปทานข้าวก็เลยมาทำคลิปบอกทุกคนไว้ก่อนเนาะก็เนี่ยค่ะ เดี๋ยวไอก็จะปิดคลิปละ ช่วงนี้ไอ ก็จะพยายามทำตัวเองให้แข็งแรงนะคะ ทุกคน <laughs> ไอไม่อยากป่วยอีกแล้วในปีนี้นะคะ ก็นั่นแหละค่ะอยากจะแค่มาแชร์ประสบการณ์ตัวเองนะคะ ว่าเราเป็นแบบนี้เรารักษายังไงนะคะ แล้วก็อยากจะ ฝากให้ทุกคนนะคะ รักษาสุขภาพนะคะ สิ่งไหนที่เรารู้ว่ามันไม่ดีต่อร่างกายเราเราก็อย่าไปเอาเข้ามาเลยนะคะ อย่างที่ไอทำนี่มันไม่ดีนะคะ รู้ว่ากินของทอดไม่ได้ก็ยังจะกินนะคะ แล้วก็ช่วงนี้ไอฟังข่าวหลายวันติดต่อกันแล้วนะคะ ฟังข่าวน้องพรนะคะ กับ น้องใหม่นะคะ ที่เสียชีวิตไปแล้วนะคะ ฟังแล้วก็ ทุกคนแบบมันไม่น่าเชื่อเนอะว่ามันจะเป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยมันไม่น่าเชื่อว่าผู้หญิงคนหนึ่ง เขาจะทำได้ขนาดนี้นะคะทำได้เจ็บแสบอะแต่เราก็ไม่อยากจะพูดอะไรที่เป็นการเขาเรียกอะไรซ้ำเติม หรือไปพูดด้อยค่า น้องเขานะคะ น้องผู้หญิงเนี่ย เพราะว่าเรารู้สึกว่าโซเชียลก็ด่าเขาเต็มที่แล้วเราเข้าไปดูทีวีช่องไหนไม่ว่าจะเป็น ช่อง3ช่อง7หรือว่าช่องอื่นๆนะคะ ที่เล่าข่าวเขาเนี่ย ก็จะมี คนในโซเชียลอะเข้าไปเขียนด่าน้องเขา ด่าเยอะมากอะทุกคน นะอ่านแล้วก็ปรงเนาะปรงจริงนั่นแหละ ไม่รู้จะพูดคำไหน แต่เอาเป็นว่า การจะเลือกคู่ครองอ่ะมันการที่จะเลือกคู่ครองเลือกคนรักอ่ะ มันเหมือนถูกลอตเตอรี่ทุกคน เลือกผิด นะคะ ก็เจ็บช้ำจนถึงปางตาย เลือกถูกก็เหมือนถูกลอตเตอรี่นะคะลอตเตอรี่รางวัลไหน ก็แล้วก็ว่ากันไปตามระดับความดี แต่ไอ้กำลังจะบอกว่าคนเรามันไม่โชคดีเหมือนกันทุกคนหรอกนะคะ เพียงแต่ว่าณวันนี้มันเป็นอุทาหรณ์ให้ผู้ชายหรือผู้หญิงก็ตามนะคะ ก่อนที่เราจะเลือกใครสักคนหนึ่งอ่ะมาเป็นแฟนเรานะคะ เราจะต้องไม่แบบไม่หน้ามืดไม่ตาบอดนะคะ ทุกคน เราจะต้องแบบ ใช้หัวใจอะจริง แต่เราก็ต้องใช้สมองด้วยนะคะ เปิดหัวใจเรา เปิดตาเราแต่สมองเราก็ต้องทำงานควบคู่ไปด้วยว่าทุกวันนี้เราไว้ใจใครแบบยากจริง ๆ ไว้ใจใครได้ยากจริง ๆ นะคะ จะบอกว่าไว้ใจใครไม่ได้มันก็จะเหมือนเป็นปิดกั้นมากเกินไป แต่เอาเป็นว่าการที่เราจะไว้ใจใครสักคนหนึ่งนะคะ เอาคนหนึ่งเข้ามาในชีวิตน่ะ มันต้องใช้การไตร่ตรองเยอะๆนะคะ ก็จะบอกไว้เป็นอุทาหรณ์ทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายนะคะ ทุกคน ให้ใช้การไตร่ตรองนะคะ เยอะๆเลยดูใช้ระยะเวลาในการดูกันนะคะ แล้วก็เช็ค เช็คข้อมูลนะคะ ให้มีเอ๊ะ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 เยอะๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็จะได้ปลอดภัยนะคะ นั่นแหละเนาะก็พูดได้แค่นี้นะคะ ส่วนเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นในหน้าข่าวตอนนี้ มันอาจจะเกิดขึ้นกับ หลายๆ คนเลยก็ได้ในประเทศไทยเนี่ยหรือในทั่วโลกนะคะ แต่ว่าแค่ยังไม่ได้ถูกตีแผ่เท่านั้นเองนะคะ ทุกคนก็เอาเป็นว่าทำอะไรก็ให้ระมัดระวังนะคะ ให้แบบไตร่ตรองดีๆนะคะ ก่อนที่เราจะทำอะไรลงไปเนาะเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันหมายถึงอนาคตในวันข้างหน้าด้วยนะคะ การกระทำในวันนี้มันจะตัดสินเราในวันพรุ่งนี้นะคะ เพราะฉะนั้นต้องคิดดีๆ คิดให้รอบคอบ เท่านี้แหละค่ะทุกคนไปแล้วค่ะ bye bye